สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีจ้ะพี่น้อง ก็สวยก็อยากกดซักกะหลาย พบพ้อกันยามเที่ยงเที่ยงจ้า ออกมาจากนา ขึ้นจากดำนากะสิออก กะเข้ามาบ้านพี่น้อง สิไปไหลมอง ขึ้นจากดำนากะเข้ามาบ้าน สิไปไหลมองจ้า ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้ปลาบ่จ้า ไปลุ้นๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้อง ลงมาฮอดคลองแล้วจ้า นี่จ้าบรรยากาศแม่น้ำโขงพี่น้อง ทิวทัศน์ที่สวยงามจ้า ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นนี่เด้อจ้า สิเป็นบ้านนาสีดา อำเภอสนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้าพี่น้อง อำเภอสนุมานเด้อจ้า จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ติดกันตรงข้ามกับบ้านนาง ถ้าบ่มีโควิดนี่ไปมาหาสู่กันก็สบายพี่น้องเอ้ย บ้านพี่เมืองน้อง เฮากำลังสิไปไหลมองพี่น้อง มาลุ้นนำกันละมื้อนี้สิได้อีหยัง น้องกำลังจะปล่อยมองแล้วจ้า เริ่มไหลมองแล้วจ้า ปล่อยมองลงไปแล้วมันจะได้อะไร สงสัยสิหมานคือเมื่อวานพี่น้อง 30 โลเบาๆ 30 กิโล วิธีไหลมองพี่น้อง มองคือใหม่ล่ะ มองคือใหม่ กำลังปล่อยดางอยู่จ้ะพี่น้อง ประตูติดป้าย เอ้ย คนลำเรือ กำลังกู้มองพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังใด
เก่งบ่ เบิดแล้วปลาหอย
บ่แม่นมันเซาขึ้นแล้วบ่พี่น้อง
มันเบิดแล้วบ่
แม่นมันวิดแล้วบ่
เห็นหยังกะมอ
ได้อยู่ปลานะ
โอ้ย มันถืกอะ ได้โตแล้วมันมารอบใหม่ ก็ได้แต่เช้าก็แล้ว
วันนี้วันดีปีใหม่ เดี๋ยว มื้อนี้ ย่านแต่ปลามันวิดละเด้อพี่น้องเอ้ย เจาะ ไหลมองมาแล้วร่องหนึ่ง บ่เห็นหยัง บ่มีปลาจักโต ก็เลยมายามเบิ่งรอบ เผื่อได้ปลาจักโตไปปิ้งป่น
น้ำบก
บ่ถืกพี่น้อง น้ำลง น้ำลงหลายเติบ มันปลาบ่ขึ้น บ่เข้าฝั่ง รอบสิหมานตอนน้ำขึ้นเด้อพี่น้อง น้ำของขึ้นนะ น้ำไหลอะ รอบสิหมาน อันนี้น้ำมันเริ่มนิ่งเลย
น้ำบกมันบ่อยาก
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เป็นหยังพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องชมบรรยากาศพายเรือแคมฝั่งนี่แหละ บรรยากาศอันเขียวงามตามริมน้ำของพี่น้องเอ้ย นะจ้า พายเรือแคมของ
วันหลายปีแต่บ่หลายอยู่นะ
เมื่อวานนี่รถมาหลาย จะได้กระถือเขาเอิ้นปลา 30 โล 30 กิโลกรัมจ้า เขาเจ้ามาไหลหลาย เขาเจ้าก็เข้าฝั่งไปเลยพี่น้อง เพราะว่าปลามันบ่ถืก ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยงๆ บ่ายๆ ขึ้นจากดำนาก็แวะมาหาปลา แล่นซ้ายแล่นขวา มาลุ้นรอบหลังที่สามพี่น้อง หลังที่หนึ่งบ่ได้ถ่าย ถ่ายหลังที่สอง หลังที่สามจ้าพี่น้อง ถืกปลาเคิงใหญ่จักโตดิ ถืกปะ เรามาลุ้นกันว่าถืกปลาอีหยัง ใส่ปลา เพราะว่าเกาะมอง ถืกปลาอีหยัง ลอบบักใหญ่ถืกปลาตัวน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ปล่อยไปซะ เอาไปก็จักเฮ็ดหยังกิน ถืกปลาน้อย บรรยากาศแคมของพี่น้อง บรรยากาศอันสวยงามอันที่เขียวอุ่มทุ่มพี่น้อง ก็สิมีเถียงนาเพิ่นแคมของพี่น้อง เขาเจ้าถางแปนเบิดเลย ส่วนเฮาบัดยังปะต้นไม้บังไว้อยู่ ปีหน้าสิถางมันแปนแบบนี้แหละพี่น้อง เขียวงามอุ้มทุ่ม เพลงผู้สาวเสียงขวาง สวยตาดำดำ น้ำบกแล้วมันบ่ถืกปลา
น้ำบกบ่เข้าพัง
น้ำมันบ่ไหลพร้อมเลย
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นน้ำไหลอะ ใส่นี่มันสิหมานพี่น้อง ชมธรรมชาติอันเขียวงามพี่น้อง แล้วก็ชมบรรยากาศการหาปูหาปลาไปแคมท่าแคมของนำเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศที่แสนเขียวงามอุ่มทุ่มพี่น้อง ลมเย็นสบาย วันนี้แดดก็บ่ค่อยแดดปานใด เสียงหยัง แม่นหนูบ่ หนูบุป่า เจพรบุป่าบ่ แต่ขี้เหยื่อ เหยื่อหลายแท้หลายหว่า ได้ยินเสียงอย่างบุป่า พี่น้องเอ้ย สงสัยเป็นเจพร มีป่าเจพร
ยามนี้มันก็อยู่แถวพวก
ใจฉันทำใจไง เธอใจมันรักเธอ ชมธรรมชาติแคมของพี่น้อง หาปลาไปนำ ร้องเพลงไปนำ บางอันฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเงียบใจ ค่ะบรรยากาศ สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน วันนี้บ่สาแก่ใจ หาปลาบ่ได้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศพี่น้องเอ๋ย หนักไปตะถึกปลาเครื่องไงเถอะ อ๋อ
เลย
ว่างเปล่าทุกหลังจ้ะ พี่น้อง มาไหลมองก็บ่ได้ปลา มื้อนี้ปลามันเบิดแล้วล่ะ หรือว่ามันเซาขึ้น หรือมันบ่ทันได้ขึ้นก็บ่รู้พี่น้อง ก็เลยพากันเมือละจ้า เมือหลกกล้าหลกม่งต่อพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศแคมของอันเขียวงามพี่น้อง ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ คนมันก็ลงมาไหลมองหลายได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เธอวิวาห์ควรฉัน แต่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ลงมาพักเที่ยงจากการดำนาเลยลงมาไหลมอง มาไหลเบิ่ง คันถืกก็ไหลเรื่อยๆ พี่น้อง คันบ่ถืกเอาก็เมือ เพราะปลามันเซาขึ้นแล้ว ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า พี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ นะจ้าที่คอมเมนต์ และขอบคุณหลายๆ ที่กดซับสไครบ์ให้นางจ้า จังใดก็ขอบคุณสู่คู่สู่คนนะจ้าพี่น้อง ฝากติดตามช่องพอลล่าเด้อจ้า สบายดีจ้า